ทับทิม ทับทิมน้อย อันนี้พี่เลี้ยงแค่ว่อง <laughs> พี่เลี้ยงทิวแค่ว่อง ยังไง ทับทิมเอ้ยมั่วน่ะ เว้ย เออ
นั่งนี่จะได้นอนในเตียงเลย
นอนแต่พุ่นละตื่นแล้วก็บ่นอนอีก อืม
พี่ดังควายแท้
จักแล้ว
น้ำเขาตัวนี้
ล่างหมู่บ้านนี่เนาะ ล้างที่นั่นละเนาะ
มันเราใจ
อืม ทับทิม ทับทิมเอ้ย มองกล้องสิลูกหนูจะเป็นดาราใช่ไหม ดาราตลกหรือว่าจะเป็นนางเอกช่องเจ็ด <laughs> จะเป็นดาราตลกหรือเป็นนางเอกช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ ค่ะอะไรอะไรอะไรกี่ไรเนี่ย อืม อืมสนใจในประเทศนี้ อืม อืมโอ้คิ้ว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 
สมบัติ
มัน